สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะแสดงการเต้น Line Dance CU ศูนย์ห้า นะคะ แต่เป็นแบบใหม่นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไว้แล้วว่า ข้างต้นเนี่ยเราลองดูก่อนสำหรับคนที่ไม่ชิน กับการลีลาศนะคะ หรือการทรงตัวนะ ของเดิมเนี่ยตามที่แสดงไปแล้วข้างต้นเนี่ยนะคะ หรือถ้าเราที่เราเคยเต้นโชว์กันในงานไลออนเนี่ยจะง่ายๆ นะเป็นระดับขั้นต้นนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้นะคะ เราใช้ขาชิดเฉยๆใช่ไหมคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นะคะ แค่นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ คือเพราะนั้นอันนี้มันจะง่ายเพราะว่าใช้ส้นลงเฉยๆนะคะ แต่ถ้าใหม่เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆฝึกเต้นให้ได้ ตรงนี้มันสวยกว่าเยอะนะคะ แทนที่เราจะใช้อย่างนี้นะคะ เราก็กลับใช้เท้านะคะ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ยืนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เท้า ชี้ไปตรงนี้นะคะ จริงๆเนี่ยการชี้เนี่ยก็คือว่าใช้ปลายเท้าเนี่ยลงอย่างนี้จะสวยกว่านะคะ ถ้าเต็มนี้มันมันไม่สวยแล้วมันยืนไม่ดีงั้นเราจะยืนทรงตัวบนบนขาข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ เท้าอีกข้างหนึ่งชี้อย่างนี้มันจะสวยนะคะนะคะ แทนที่จะเป็นแค่นี้นะ เดิมจะเป็นแตะ แตะย้ายไปแตะมานะคะ มันอันนี้มันจะอย่างนี้ค่ะ นะคะ การลีลาศทุกอย่างเนี่ยนะ ตัวต้องตรง หน้าตรงนะคะ มันอันนี้เป็นการฝึกการทรงตัวด้วย แล้วก็การฝึก ท่ายืนนะคะ คือไม่ใช่ยืนห่ออย่างนี้นะคะ มันลีลาศนี่ต้องสง่านะคะ ใช้ความสง่ามากๆเลย มันตัวตรง ไหล่ผึ่ง อันนี้ฝึกเราให้ให้ท่าเดิน ท่ายืน ท่านั่ง โดยเฉพาะของผู้สูงวัยเนี่ย ให้สง่าผ่าเผย ยืดไหล่ให้ตรงตลอดเวลานะ เราจะทำอะไรก็ตามก็อย่าไปงอไหล่นะคะ งั้นยืดไว้อย่างนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าจะไหวเปล่านะคะ แต่มันสวยทีเดียวนะคะ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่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  หนึ่ง สามสี่หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สามสี่ ลองดูนะคะว่า ได้ไหมมันการฝึกทรงตัวนะคะทำให้เรา เราอย่างนี้ค่ะ ทรงตัวดีขึ้นแล้วก็ ใช้เท้านะคะน้ำหนัก จะทิ้งมาอยู่ที่ขาข้างหนึ่ง เช่นนี้นะคะเนี่ยค่ะทำบ่อยๆเนี่ย นะทำให้เราแข็งแรงนะคะกล้ามเนื้อต้นขาก็แข็งแรง นะที่น่อง แล้วการทรงตัวจะดีขึ้นเยอะเลย นะการลีลาเนี่ยช่วยโดยปริยายนะคะอย่างที่ว่าช่วยเรื่องหกล้มช่วยการทรงตัว ว่าเราจะทรงตัวได้ดีขึ้นมันถ้าเราทรงตัวได้ดีขึ้นเนี่ย การหกล้มก็เกิดขึ้นได้ยากนะคะเพราะเราสามารถยืนบนขาเราเองได้ไม่ล้มลงไป อ่าเนี่ยค่ะ นะคะลองดูนะคะ